สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเตียคำรังสีค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝน จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเอกภาษาญี่ปุ่นเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้ฝนมาทำงานเกี่ยวกับงานดูแลผู้สูงอายุที่จังหวัดอิบารากิประเทศญี่ปุ่นค่ะ การทำงานก็ตอนนี้ได้รับผิดชอบงานเกี่ยวกับ การพาผู้สูงอายุเข้าห้องน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อม ป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนขนมค่ะ ซึ่งตอนแรกที่ฝนเดินทางมาเนี่ยฝนทำงานเกี่ยวกับงานบริบาลไม่เป็นเลยค่ะ แต่ว่ามีสตาฟคนญี่ปุ่นค่ะ คอยสอนงานเราในช่วงแรกๆ จนถึงตอนนี้ก็คือได้รับผิดชอบงานมากขึ้นแล้วค่ะ ความเป็นอยู่ก็สะดวกสบายดีค่ะ เพราะว่าที่พักของเราเนี่ยใกล้ที่ทำงานแล้วก็ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ร้านอาหารใกล้ร้านขายเสื้อผ้า ของค่ะ ภาษาก็ถ้าเป็นการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาใจดีเนาะเวลาแบบเขารู้ว่าเราเป็นต่างชาติเนี่ยเขาก็จะพูดกับเราช้าๆค่ะ ส่วนภาษาที่เป็นภาษาเฉพาะงานบริบาลก็จะมีบางคำที่เรายังไม่รู้คนญี่ปุ่นหรือสตาฟญี่ปุ่นนี่ค่ะก็จะคอยอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆค่ะ ก็งานบริบาลดูแลผู้สูงอายุเป็นงานละเอียดอ่อนเนาะเพราะว่าเราต้อง คอยดูแลการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใคร อยากลองทำงานดูแลผู้สูงอายุ อยากมาหาประสบการณ์ในต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเชิญชวนมาทำงานนี้ด้วยกัน แต่ว่างานนี้ก็ต้องเป็นคนที่ใจรักจริงๆ อยากทำจริงๆเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากทำจริงๆเนี่ยก็มาทำงานลองมาทำงานด้วยกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ